บนวัดเขาตะเกียบนะคะ ข้างล่างลิงเยอะมาก เขาตะเกียบ บรรยากาศดีๆนะคะ สวยงามอยู่นะคะ แนะนำก็มาหัวหินนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ One day one trip เที่ยววันละที่ก็พอนะคะ เหนื่อยนะคะ อากาศร้อนด้วย สวยๆนะคะ ดูบันไดค่ะ เดินขึ้นมาก็เหนื่อยอยู่นะ เดี๋ยวก็จะเดินลงแล้ว สวยงามอยู่นะคะ ข้างบนอากาศดีนะคะ ลมเย็นดีมาก ทะเลหัวหินนะคะ